สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ปั่นจักรยานของ SHERLEK วันที่ สี่สิบห้า แล้วมั้งวันถูกหรือเปล่าไม่รู้นับผิดนับถูกไปแล้วตอนนี้ ก็ กรอบแว่นใหม่แต่เลนส์แว่นยังเก่า ไม่รู้เป็นไงบ้าง แม่งพันหนึ่งนะเหี้ยแพงชิบหาย แต่ว่าก็ ถูกกว่าตัดใหม่แล้วล่ะ ใช้ไปก่อน ตอนแรกที่ใส่ยังเมาเมา เดี๋ยวตอนนี้ปรับตัวได้แล้ว อยากลองเปลี่ยนทรงแว่นบ้าง แต่เมื่อวานกินแป้งเยอะ น้ำหนักแม่งพุ่งเฉยเลย โอ๊ยลืมเปิดไอ้นี่ โอ๊ย อาการป่วยดีขึ้นแล้วนะแต่ว่ายังมีอาการเจ็บคออยู่แต่ว่าน้ำมูกอะไรนี่ดีขึ้นเยอะแล้ว เมื่อวานเสียดายเจอ เอ็น พี แซด เกือบชนะแกแล้ว แต่ว่ามันไปติดอะไรนะ พระไม่ยอมลิงก์นะ พระผมมันไม่ยอมลิงก์ตอนแมตช์แรกไดเมนชั่นเดียว damage หายไปมหาศาลเลย มันเสียงอะไรมันวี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 วะ ฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวสอสอโดมาเหรอ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยว เอียงวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณครับ อะไรวะ เฮ้ย เสียงหายไปเลย นี่ก็ไม่ได้ยินเลย เอ๊ะอะไรวะ เดี๋ยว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 แต่ว่าขอบคุณครับกะเพราหมูกรอบต้อนรับวันวาเลนไทน์อุ้ย มันไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะบอทก็ไม่อ่านอะไรวะ อะไรวะลำโพง ไม่ใช่เพราะเวฟเสียงมันไม่ขึ้นเลย เอา เอ้ยเสียงหายหมดเลย อุ้ยเหี้ย
กระเพาะหมูกรอบต้อนรับวาเลนไทน์ไหมจ๊ะ
โอ้โหนี่ก็เสียงดังเกิน ขอบคุณครับ เชี่ยหูแตกเลยเมื่อกี้ เฮีย สะดุ้งเลย ขอบคุณครับ โอ้ย วาเลนไทน์วาเลนไทน์ฉลองแว่นใหม่ตัวเองก่อน เอาแล้ว ทีนี้ลืมเปิดไอ้นี่
ตีกับเสียงตลอดไป
โอ้โหเสียงดังจังวะ เสียงเอ้เป็นระบบที่ วุ่นวาย ที่เสียง ปรับเท่าไหร่ก็ไม่เคย balance อะไรหายไปไหนแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค คุณก็ขอบคุณครับ เสียงหายไปหายไปเลยเมื่อกี้ ผมต้องลด พิมพ์หน่อย
MLBB มาแบบด้วยพินเชอร์
เออ
SHERLEK แม่ SHERLEK แม่ SHERLEK ช็อป SHERLEK ช็อป SHERLEK แม่ SHERLEK แม่
พอ <coughs> สมสี่แรงไรแล้วอะ ใครจะแบกใครกันแน่ดิ MLBB ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง โอ้ยเมื่อกี้ก็ลืมหยุดน้ำ ดูท่าควรตัดเลนใหม่ไม่ เลนโอ้โห กังมากเลยเลย ไม่ตัดเลนใหม่มันจบเลย เออเมื่อวานไปเปลี่ยนกรอบแว่นใช่ไหมเห็นราคาพันห้าบอกถามเขาว่ามีราคาถูกกว่านี้ไหม แต่เขาก็ลดให้ได้ทันทีเลย พันหนึ่งมีใครทำงานร้านแว่นบ้างอยากรู้ว่าต้นทุนกรอบแว่นมันเท่าไหร่ ทำไมเขาแบบลด ลดแบบตู้มได้แบบ ง่ายดายจังเลย
ไปปล้นเขามาหรือเปล่าบอกขอลด
เฮ้ยสมศรีอย่าไปเอาอย่างตัว ตัวอย่างคนอื่นในแชทดิ ไปปล้นอะไรก็ไปยืนตัวใหญ่เฉยๆบอกพี่ลดได้ไหมครับ มีถูกกว่านี้ไหมครับพี่ โอ้ ขายของโกงคนอื่นมาเยอะโดนโกงบ้างแล้ว แต่ว่าถูกกว่าที่เคยใส่ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้มัน โอ้แพงเลย ตัดแว่นไปได้ไงไม่รู้หมื่นหนึ่ง เนี่ยไอเลนที่ใช้อยู่อะแม่งเท่าไหร่เหรอเจ็ดพันมั้ง เวอร์จัดเลย โอ้ ร้อนอีกแล้ว ช่วงนี้ตื่นสายมากเลย เฮ้ยจะว่าไปเลือกตั้ง มันจบมาได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่หว่า นี่แม่งยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นอะไรยังไงเนี่ย เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ไปตรีมเปิดกาชานะพี่เปลี่ยนดีป้า
โอเคจัดไป ขอให้ได้ชุด สวยๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ไปง่วงวะเนี่ย เออ ง่วงนอนจังเลย โอ้ย ห้องเลยเหรอเนี่ยห้องรกที่ไหนเลยวะ เอาจริงนี่มองแชทก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แต่ถ้าไม่ใส่ไม่มองผ่านแว่นเนี่ยไม่เห็นเลย เฮ้ยจริงเราควรตัดแว่น โอ้ร้อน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  มันมันร้อนไวจังเลย สั่งไว้นี่ก่อน ปั๊มน้ำพัดลมไอเย็น ของเก่าพัง ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย คือ เออ เอาไปแถมสักห้านาทีแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ ไปนั่งเซ็ตโน่นเซ็ตนี่ ปั่นไว้อยู่ ไปต่ออีกแป๊บ ดูว่าไม่ไหววะ ยังงงจัดเลย อืม อืม โอ้ย รู้สึกคันคอ เหมือนว่า ไม่ควรฝืนนะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ทุกคน ถ้าป่วยก็อย่าฝืนนะ ไอ้เชี่ย นอนก็น้อย นี่ขอบคุณครับใครผ่านไปผ่านมาขอบคุณซอสอด้วยครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว แว่นใหม่ ไม่รู้เป็นไง ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว